เตรียมพร้อมตั้งท่าสำหรับอีเวนต์สเต็ปร้อนแรงใน pokemongo กัน เตรียมออกสำรวจในระหว่างอีเวนต์สเต็ปร้อนแรงตั้งแต่วันศุกร์ที่ 21 มิถุนายน ตั้งแต่เวลา 10 โมง จนถึงวันอังคารที่ 15 มิถุนายน เวลา 2 ทุ่มตามเวลาไทย เพื่อนๆจะได้พบกับโปเกมอนเด่น อย่างมักแม็ก ชิชิโกะ และคาโบ รวมทั้งมีการเปิดตัวสีแตกต่างของเจ้าเมลาวาเป็นครั้งแรกด้วยนะ โดยมาพร้อมกับโบนัสอีเวนต์ ลูกอม 2 เท่าจากการฟักไข่ ระยะทางฟักไข่ลดลงเพียงครึ่งหนึ่ง และพิเศษไข่ 3 ใบแรก ที่ใช้วิดเจ็ต pokemongo ฟักในระหว่างอีเวนต์นี้ จะได้ระยะทางฟักไข่เพียง1ส่วน4เท่านั้น โอกาสการเผชิญหน้ากับชิชิโกะและมักแม็กสีแตกต่างมากยิ่งขึ้น และยังพบได้จากการฟักไข่เพิ่มขึ้นอีกด้วย ถ้าหากเพื่อนๆฟักไข่ในช่วงอีเวนต์นี้ เมลาวาก็จะฟักจากไข่ระยะ 2 กิโลเมตร 5 กิโลเมตร และ 10 กิโลเมตร ได้ทั้ง 3 ฟองเลย และนอกจากนี้ไข่ 2 กิโลเมตรก็จะเป็นเจ้ากาดี้ มักแม็ก เดวิล และบูบี ไข่ 5 กิโลเมตรจะเป็นกาดี้ร่างฮิซุย ดารุมะกะ ฮิโตโมชิ ชิชิโกะ ไข่ 10 กิโลเมตรก็จะเป็นบาคุกาเมสและก็คาโบ รวมทั้งรางวัลงานวิจัยภาคสนาม อาจได้เผชิญหน้ากับมักแม็กและชิชิโกะที่เพิ่มโอกาสเจอเจ้าสองตัวนี้สีแตกต่างด้วยนะ และถ้าเพื่อนๆหมุนเสาดีๆ อาจจะได้เจอ quest ที่ได้เผชิญหน้ากับเจ้าบาคุกาเมสก็ได้นะ และยังมีงานวิจัยแบบจำกัดเวลา รวมทั้งงานโชว์ตัวเสาโปเกสต็อปอีกด้วย ถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดกิจกรรมนี้ อย่าลืมตุนที่ฟักไข่ไว้เยอะๆล่ะ เพราะมีแต่ตัวน่าฟักทั้งนั้นเลย ขอให้ทุกคนโชคดีได้ตัวดีๆที่ต้องการกันนะ